สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับ Resident Evil Village นะครับ โดยวันนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งครับ ที่ในบางครั้งในการที่เราจะได้มันมาเนี่ย เรียกได้ว่าเป็น challenge มากๆเลยครับ เราจะต้องเล่นเกมเกมนั้นให้มีความท้าทายมากขึ้น โหดหินมากขึ้น แต่ในบางครั้งการที่เราจะได้มันมา เราต้องไปทำอะไรที่มันแปลกๆ แบบที่ว่ามันไม่ควรจะทำแต่ว่ามันก็ยังทำได้นะครับ และนั่นผมพูดถึง Achievement หรือว่ารางวัลความสำเร็จนั่นเอง ซึ่งก็ตามรูปปกเลยครับ วันนี้ผมจะนำพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับ สาม Achievement แปลกๆ ที่บางครั้งเราก็สงสัยว่าแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ เอาละครับ ไปดูกันเลยดีกว่าว่า สาม Achievement นี้มันมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มที่ Achievement อันแรกกันเลยครับ และนั่นผมหมายถึง Achievement Go หรือว่าเข้าประตูนั่นเอง
Almost there, honey.
โดยเราสามารถทำ Achievement นี้ได้ที่บ้านของอีธานเลยนะครับ โดยหน้าที่ของเรานั่นคือพาลูกบอลสีเหลืองอันนี้ให้เข้าประตูด้านขวามือนะครับ ซึ่งเมื่อไหร่ที่ลูกบอลได้เข้าประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ Achievement นี้มาครอบครองแล้ว ซึ่งถ้าเรามาดูชื่อรางวัลความสำเร็จแบบภาษาไทยเนี่ย ที่ผมบอกไปข้างต้นว่าเข้าประตูใช่ไหมล่ะครับ ความจริงแล้วเขาก็ไม่ได้แปลผิดอะไรนะ คือ Go แปลเป็นเข้าประตูก็ถูกแล้ว แต่ว่าในเกมนี้คือตัวอีธานเนี่ยพาลูกบอลเข้าประตูแบบประตูจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแปลภาษาไทยที่มันดูสมเหตุสมผลกว่าเดิมอีกนะครับ
Well, hi there, little Rose.
Where are you going, little one?
เรามาต่อที่ Achievement ที่ สอง กันครับ นั่นคือ Hooligan หรือแปลภาษาไทยว่าอันธพาลนะครับ อันนี้คือเขาแปลนะ ผมไม่ได้แปลนะครับ โดยภารกิจนี้ง่ายๆครับ เพียงแค่เราต้องทำลายกระจกทุกบานในปราสาทเดมิเทรสครับ ใช่ฮะ คือไม่รู้ว่าตัวเราโมโหอะไรนะครับ อาจจะเพราะว่าตัวอีธานแค้นไม่เจอลูกสักที ก็เลยทำลายกระจกซะเลยนะครับ แต่ว่าในที่นี้หมายถึงกระจกที่ไม่ได้มีม่านบังนะครับ คือถ้ามีม่านบังอยู่เนี่ย เราจะไม่สามารถทำลายได้ และในปราสาทเดมิเทรสแห่งนี้จะมีกระจกที่สามารถทำลายได้อยู่ทั้งหมด ยี่สิบ บาน โดยบานแรกเราทำลายไปแล้ว ในตอน cutscene เมื่อกี้นะครับ ที่เรากำลังเริ่มสู้กับเบลล่านั่นเอง ส่วนบานที่สองก็อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ บานที่สามและบานที่สี่จะอยู่ในห้องครัวนะ บานที่ห้าและบานที่หกจะอยู่ห้องนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นทางขึ้นไปยังห้องของเดมิเทรสนั่นเอง บานที่เจ็ด แปด และเก้าจะอยู่ตรงทางเดินไปยังห้องเดมิเทรสนะครับ
What have you done to my daughter?
บานที่สิบ สิบเอ็ด และสิบสอง จะอยู่ตรงระเบียงของห้อง Lady Dimitrescu หรือว่าคุณแม่นั่นแหละครับ มีทั้งหมดอยู่สามบานนะ ยังไงก็ลองฟันให้ครบนะครับ หรือว่าจะยิงก็ได้อันนี้แล้วแต่ บานที่ สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า จะอยู่ในห้องนี้เลยนะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้กุญแจ Dimitrescu ก่อน จึงจะสามารถเข้ามาได้เนาะกระจกบานที่ สิบหก สิบเจ็ด และ สิบแปด จะอยู่ที่ชั้นสอง โถงโอเปร่านะครับ ยังไงก็ลองดูกันไปแบบยาวๆเลยนะบานที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ จะอยู่ในห้องโถงแห่งความสุขและห้องศิลป์นะครับเมื่อคุณผู้ชมทำลายกระจกทั้งหมดแล้ว เราจะได้ Achievement Hooligan หรือว่าอันธพาลมา ซึ่งก็เรียกได้ว่าถ้าลูกสาวของ Dimitrescu ยังมีชีวิตอยู่ เรียกได้ว่าหนาวกันไปตามๆกันเลยแหละครับ รางวัลความสำเร็จอันสุดท้ายครับ นั่นคือ Quit Hanging Around หรือว่าอย่ามัวเสียเวลาถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ โดยความจริงแล้ว Achievement นี้เป็น Achievement ลับ เพราะว่าวิธีการได้มาเนี่ย นั่นคือการที่เราต้องยิงโซแดดที่กำลังห้อยต่องแต่งอยู่ตรงนี้ให้ร่วงลงไปให้ได้นะครับ โดยจะยิงตัวไกลตัวใกล้ตัวไหนก็ได้ แต่ขอให้มันยิงให้ตกเนี่ย ก็ถือว่าผ่านแล้วล่ะครับ มันดูง่ายเนาะใช่ไหม แต่ถึงอย่างนั้นก็มีน้อยคนนะครับที่ได้ Achievement นี้ ซึ่งถ้ามีคุณผู้ชมได้ถามมาว่า เฮ้ย แล้วถ้าเรายิงโซแดดทั้งหมดจนร่วงลงไปหมดแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น ความจริงแล้วมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะทำการ respawn ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ถ้าเราลองมาคิดตลกๆ ผมว่าถ้าเรายิงไปเรื่อยๆจนหมดได้เนี่ย ไฮเซนเบิร์กก็น่าจะโมโหพอสมควรเลยแหละครับ และนี่ก็คือ สาม รางวัลความสำเร็จหรือว่า สาม Achievement ที่แปลกแบบว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอ ความจริงแล้วมันก็ยังมี Achievement ที่แปลกๆอีกนะครับ อย่างเช่นสอยให้ร่วง ยิงอีกา ห้า ตัวที่บินอยู่ในเนื้อเรื่อง ถ้าถึงเวลาต้องไป เปิดประตูเรือนเล็กทุกหลังในเกมนะครับ ก็คือมีบ้านไหนเราก็เปิดหมดเลย แล้วก็รวมไปถึงเลข เจ็ดนำโชค คือมีเงินอยู่ในครอบครองเนี่ย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในเกมนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้ว สาม Achievement ที่ผมนำมาเนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่แปลกที่สุดแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมคนไหนที่เล่นเกมนี้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ปลดล็อก Achievement จำพวกนี้ ก็ลองไปทำดูกันได้นะครับ และคุณผู้ชมคิดเห็นกันยังไงกับ Achievement จำพวกนี้ มันแปลกดี มันดูตลกดียังไง ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ